ที่หอประชุมเตชะตุงคะกองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลโทกิตติพงษ์ แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 5 ประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-19 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ โดยมีนักเรียนนักศึกษาข้าราชการ พลเรือน ตำรวจทหารและภาคประชาชน ซึ่งได้รับการคัดเลือกเข้ารับการฝึกศึกษาจำนวน 200 คน จาก 17 จังหวัดภาคเหนือนะคะ เพื่อเป็นการมุ่งเน้นสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้เป็นแกนนำของประชาชนจิตอาสา ปลูกฝังทัศนคติที่ดี มีระเบียบวินัย มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตลอดจนมีความเสียสละและมีจิตสาธารณะ ในการทำประโยชน์ให้กับคนในชาติและสังคมส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ สำหรับการฝึกอบรมมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติใน 5 หมวดวิชา ได้แก่การพัฒนาบุคลิกภาพ อุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์ องค์ความรู้ด้านจิตอาสา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการฝึกปฏิบัติ การศึกษาดูงานพื้นที่ภาคเหนือค่ะ ทางนี้ผู้ที่เข้ารับการอบรมจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในด้านของสถานที่ฝึก ที่พัก วิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ และอาหารพระราชทาน จากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะ และภายหลังการฝึกค่ะจะได้รับพระราชทานใบประกาศนียบัตร พร้อมทั้งเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน ซึ่งแสดงถึงความสามารถ พร้อมที่จะเป็นบุคลากรที่มีคุณค่า เพื่อการทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมและประเทศชาติ ภายใต้ร่มพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและความจงรักภักดีค่ะ